มาพบกับเรานะครับ รายการซื้อก่อนค่อยหานะครับ วันนี้เรามากับหุ้น
ซื้อ XO ฮะ
<laughs> ครับผม Exotic Food นะครับผม ครับ
Exotic Food โอเค ผมเริ่มก่อนนะครับ
ครับ
Exotic Food นะครับ โค้ดคือ XO นะครับ ถ้าคุณจะซื้อกันเนาะก่อตั้งเมื่อปี 2542 ครับ ชื่อที่ขายต่างชาติมีหลายชื่อมากนะครับ มีชื่อ Product ชื่อ Thai Price Flying Goose ครับ
ใช่
ห่านบินโคโค่โลโต้แล้วก็
ห่านบิน
Fine Food นะครับผม
ครับ
เชิญคุณต่อครับ เชิญคุณต่อครับ
มันก็มีแบรนด์ Exotic Food เองด้วย ใช่ครับ ผมก็จะมาพูดถึงส่วนของรายได้นะครับ รายได้เนี่ยก็แบ่งเป็น 5 กลุ่มใหญ่ๆครับ กลุ่มแรกคือซอสปรุงรสและน้ำจิ้มต่างๆ
ขายอะไรขาย5อย่างนะฮะ
เป็น
ขายน้ำจิ้มกับซอส
ใช่ เป็นส่วนใหญ่ของเขาเลย ซึ่งเขามีน้ำจิ้มไก่ซอสพริก น้ำจิ้มสเต๊ะ น้ำจิ้มบ๊วย คือผมรู้สึกมันมีทุกซอสเลยครับที่เราจะกิน
ใช่
โดยเน้นความเป็นไทยนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ขายความเป็นไทยออกไปครับผม
ใช่
ต่อไปก็คือเป็นพวกเครื่องปรุงแกงและเครื่องประกอบอาหาร
กะทิและเครื่องแกงฮะ
อันนี้คล้ายๆแบบ
เฮ้ยคุณข้ามอะไรหรือเปล่าเนี่ย อันแรกยอดขายมาเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
82.71% 82% นั่นแหละครับ
ยอดขายมาจากจิ้มน้ำจิ้มและซอสไป
ครับผม
2% เนาะ
ใช่ครับผม
2คือกะทิเครื่องแกงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
10% 4.26% ครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องแกงอย่างที่เราเห็นกันแกงเขียว
4%
แกงแดงอะไรของเขาเขาก็ขายให้ฝรั่งกินนะครับ
ถัดมาล่ะที่เคยขายน้ำผักนะน้ำผลไม้พวกน้ำมะพร้าวน้ำ
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ผมได้เอาเปอร์เซ็นต์มาเพราะปี 64 มันไม่มีแล้ว
เก่าๆเคยขายอยู่ประมาณ 1% นะฮะ 0.71% นะครับผม
ครับผม ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเขาขายปีตัว 62 63 และ 64 เขาปิดสายพานไปแล้วครับ
มันเลิกครับเลิกฮะผมถัดมาครับผมอาหารพร้อมทานข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว
ไม่ขายแล้ว เจ๊งครับ ใช่ครับผมก็ผมก็เหมือนเซเว่นก็ข้าวแกงเขียวหวานอะไรก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
พร้อมเวฟพร้อมเวฟ
1.06% ครับ
ประมาณ 1% นะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็
สุดท้าย
เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปและสำเร็จรูปอื่นๆครับ
ใช่
อีก 5.13%
เห็นไหมเนี่ย2 นาทีแล้วคุณเหลือเฟือ
ครับผม ฮะ
<laughs> โอเค
แล้วก็มันมี product ออกใหม่ตอนปี 64 ครับ ชื่อหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเหมือนเขาจะมีคำว่าศรีราชามาต่อเลยไม่มี
ใช่
ศรีราชา coconut chili sauce อะไรอย่างเงี้ย
ศรีราชาเนี่ยติดระดับโลกแล้วนะครับผมในซอส
ใช่น่าจะเป็นแบรนด์ที่แบบ
ใช่
ฝรั่งชอบ
ใช่
ครับผม
โอเคมาที่ผมบ้างครับผมรายได้มาจากการส่งออก 99.98% นะครับผม
ครับ
ก็คือถ้าคุณซื้อหุ้นนี้นะ คุณต้องดู factor เรื่องการส่งออก
ใช่
ถ้าวันดีมีระเบิดลงท่าเรือนี่คือส่งไม่ออกคือชิบหายครับหุ้นตัวนี้นะครับผมถัดมาคือแล้วส่งไปที่ไหนล่ะส่งไปที่ยุโรป
ใช่
84% นะครับผมออสเตรเลีย
อ่าฮะ
7% แล้วก็ ที่อื่นๆครับ 9% ครับผมคุณต่อครับผม
ครับผมก็สิ่งที่น่าสนใจหุ้นตัวนี้คือเขามีโรงงานของเขาเองเขาไม่ได้ไปจ้างคนอื่น
อือฮึ
OEM ก็มีโรงงาน2ที่นะครับ ก็มีที่แรกเนี่ยที่อยู่ที่แหลมฉบังที่2เนี่ยอยู่ที่อมตะซิตี้ระยอง แล้วก็
ใช่
ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งไปซื้อที่ดินเพิ่มไปทำพริกดองครับ
พิษณุโลก
ที่พิษณุโลกใช่ครับเขาลงทุนเพิ่มไป
อ่าฮะ ครับผม โอเคในด้านคู่แข่งนะครับผมคู่แข่งที่เป็นในตลาดซอสที่น่ากลัวคือซอสพริกก็มีอเมริกากับเวียดนามนะครับผมเขาก็บอกชื่อว่าคู่แข่งคือมีหวยฟงโคเม็กซ์อมอยไดมอนด์ลีคุมคีนะครับผมก็คือเพื่อนๆดูนะคู่แข่งของแบรนด์ของเรานี่ก็คือเวียดนามกับอเมริกานะครับผม
ครับผม
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของXO นี่คือเป็นคนนามสกุลจันทรัตน์นะครับผมก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกชายลูกสาว4คนเนี่ยรวมกัน 60% นะครับผมมีคุณมีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
โอเคผมต่อนะครับผมนโยบายปันผลก็คือ ไม่น้อยกว่า 50% ของกำไรนะครับผมกำไรปันผลอยู่ที่3ปีย้อนหลังนี่อยู่ที่ 3-8% นะครับราคาต่ำสุดย้อนไป3ปีย้อนหลังคือ 3.3 บาทและปัจจุบันมันเคยไปสูงสุดถึง26 บาทว้าวกี่เท่าเนี่ยคุณ
โอ้หลายเท่าเลยถ้าเทียบตอนช่วงก่อนโควิดนะ
7เด้ง8เด้งกันนะครับผมโอเคแล้วก็ factor ที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้เนาะก็คือมันใช้วัตถุดิบพวกน้ำตาล ถ้าน้ำตาลราคาขึ้นตามผกผันอันนี้มีผลกับเขานะครับผมแล้วก็ factor คุณต้องคิดคือลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่ยุโรปนะครับผมถ้ายุโรปมีสงครามนี้ชิบหายเหมือนกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็ factor ที่เขาระบุมาอีกคือก็คือลูกค้าที่ยุโรปเนี่ยที่เป็นรายใหญ่มีอยู่2เจ้า ก็คือถ้า2เจ้าเนี่ยมีการงอแงอะไรพวกนี้ปุ๊บ มีผลกับหุ้นตัวนี้ทันทีนะครับผมโอเคของผมหมดเท่านี้ครับผม
ครับ ครับผมก็จบครับตัวนี้
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ